โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานเท่ๆล่าสุดอีกหนึ่งลำ เดี๋ยววันนี้เป็นคิวของเจ้า XADV เจ็ดห้าศูนย์ สีเทาลัมโบที่แอบไป ปะแป้งทาปากมาหน่อยนึง ให้ดูเรียกว่าแตกต่างแล้วก็ดูจิ้มลิ้มขึ้นนั่นเอง นี่เลย เป็นการติดสติกเกอร์ตัดลายนะครับ ลูกค้าส่งไปทำมา เดิมเนี่ยรถเป็นสีเทาลัมโบ นี่ ดูเต็มๆก่อน ดูรอบคันก่อน ปึ๊บ นี่ครับ เชิบด้านหลัง ด้านข้าง มุมนี้จะหล่อเป็นพิเศษ เพราะมันมีท่อ Akrapovic นี่เลย โอเคสำหรับคันนี้ก็เรียกว่าเน้นใช้งานในเมืองนะครับ แล้วก็มีการออกเดินทางท่องเที่ยวบ้างเป็นครั้งคราว นะครับ แต่งเน้นแบบ เรียบหรูเรียบหรูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลืมนะ มีโช้คละโช้คโช้คหลัง Öhlins ด้วย นี่ เปลี่ยนมาเรียบร้อยโช้คหลัง Öhlins เขา โอเค ใส่อะไรกันเข้าไปบ้างสำหรับคันนี้ไล่เรียงกันนิดนึงอ่ะพี่มอส <coughs> อย่างแรกก่อนเลยชิวหน้านะครับ ตัวชิวหน้าตัวนี้เป็นงานของ GIVI Italy นะครับ แต่ต้องย้ำก่อนนิดนึงนะครับ ชิวหน้า GIVI Italy ตัวนี้ไม่มีลาย dot ไม่มีลาย dot ข้างๆแบบนี้นะ อันนี้ลูกค้าไปทำมาเองนะครับนี่ฮะจะไปทำมาเองก็ดูดูสวยดูแปลกไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ชิวหน้า GIVI Italy ใส่แล้วสามารถที่จะปรับ สูงต่ำได้ปกติเลย นี่ฮะ ส่วนตัวผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ เวลาขึ้นนั่งแล้วปึ๊บ นี่ อ่า ปรับสูงสุดสามารถที่จะมองทะลุผ่านชิวแบบนี้ได้นะครับ ปรับระยะกลางปึ๊บ ระยะกลางอ่านี่ระยะกลางก็ยังสามารถที่จะมองทะลุได้นะครับ แล้วก็ปรับระยะต่ำสุด อันนี้สามารถมองข้ามชิวได้เลย แบบนี้ติดตั้งแล้วนะครับ สามารถที่จะปรับได้ แล้วก็เรียกว่าเลี้ยวรถได้ทุกระยะนั่นเองโอเค อ่ะส่วนตัวผมผมชอบผมชอบตั้งชิวสูงตั้งไว้ก่อนนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับชุดชุดโช้คหลังอย่างที่บอกว่าใช้ของ Öhlins เปลี่ยนเป็นของ Öhlins มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือเซ็ตโช้คหน้าที่เป็นรายการต่อไปที่จำเป็นที่ต้องทำนะครับ การ์ดยางหุ้มโช้คเครก้าติดตั้งเรียบร้อยนะครับ การ์ดหม้อน้ำเป็นงานของ SRC อ่า Crash Bar คันนี้เลือกใช้ Crash Bar ของอ่า GIVI Italy นี่ครับ ตรงรุ่นเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ Crash Bar GIVI Italy จะเป็น Crash Bar แบบ lower นะครับ ก็จะแนบค่อนข้างที่จะแนบ ดูด้านบนดูด้านบนมองลงมานี่ อ่ามองลงมานี่ อ่าค่อนข้างที่จะเกือบแนบแต่จะแนบไม่เท่ากับ ไอ จี นะ ไอ จี จะแนบกว่านี้อีกนี่ฮะ ตัว GIVI Italy จะให้ตัวประกับกันสไลด์มาข้างละหนึ่งจุด นะครับ ย้ำนะครับว่าประกับกันสไลด์ใน GIVI ไม่ได้มีแยกขายนะ สั่งซื้อเพิ่มไม่ได้ไม่มีแยกขายนะครับ โอเค ส่วนตัว ชุดยึดไฟนะครับ ลูกค้ามีชุดไฟสองชุดนะครับ ลูกค้ามีชุดไฟของตัวเองมานะครับ เป็นชุดไฟ Rickflex นะครับ ติดตั้งเป็นตัวนี้เป็นงานเข้าใจว่าเป็นงานของอเมริกานะครับ แล้วก็ติดตั้งอยู่ใต้อ่าใต้ เราเรียกว่าอะไรใต้คางก็แล้วกันใต้ปีกอ่ะใต้ปีก ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ เราโดยที่เราทำเป็นอะแดปเตอร์หนาขึ้นมาให้ นะครับ เพื่อมารองรับตัวนี้ ดีไซน์และทรงของเขาเนี่ยมันพอดีกับช่องบริเวณนี้พอดี มันจึงออกมาชุดแกนกันล้มหน้าของ Lightech นะครับ ติดตั้งแล้วก็จะดูอ่าดูหล่อหรูขึ้นมาอีก สองสาม เบอร์เลยทีเดียว ครับผม ถัดมาครับ ตีนเป็ดเป็นของจำเป็นสไตล์ touring นะครับ สาย touring ต้องมี ตัวนี้เป็นงานของ SRC นะครับทำ Powder coat เพิ่มเติมให้เรียบร้อย นี่ปึ๊บ ถัดมาด้านหลัง มาด้านหลังครับ ชุดแกนกันล้มหลัง I อ่า Lightech นะครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งรายการ โอเค ชิ้นนี้พิเศษหน่อยนะครับ ชิ้นนี้ไม่มีขายในไทยต้องสั่งเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เรียกว่าบังโซ่ แล้วก็เป็น mudguard หรือเป็นตัวบังโคลนในไปในตัวเลยนะครับ จะมาเป็นชิ้นเดียวกันระหว่างบังโคลนในและตัวบังโซ่ นะครับ งานนี้เป็นงานของ GIVI Italy สั่งนำเข้าจากต่างประเทศตรงเข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาชิ้นนี้จะสูงเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าสั่งมาแค่ชิ้นเดียวมันก็จะมีค่าขนส่งที่ต้องยอมรับกันหน่อยนะครับ ถัดมาด้านบน อ๋อก่อนลืมก่อนลืมท่อ Akrapovic นี่ นะครับ ตัวท่อเป็นปลาย slip-on ติดตั้งแล้วก็สวมเข้ากับปลายคอท่อเดิมได้เลย หล่อๆแบบนี้ นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึง ปึ๊บ นี่ก็เดิมๆเลย อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า Akrapovic เนี่ยไม่เน้นดังไม่เน้นลั่น แต่ถ้าใครอยากลั่นก็ไปถอดจุกเอานะครับถอดจุกแล้วก็ถือว่าลั่นเลยทีเดียว เข้ามาเข้ามาฟังใกล้ๆหน่อย อ่าเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ ตัวกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงอ่าเสียงจะได้เข้า one two three อ่าดูไฟอ๋อให้ดูไฟนิดนึง อ่า ให้ดูแสงกันนิดนึง นะครับแสงเนี่ยลูกแสงที่ลูกค้ามีมาเนี่ยแสงข้างบนสังเกตได้ว่าจะเป็นแสงแบบโฟลตส่วนชุดคู่ล่างจะเป็นแสงแบบพุ่ง อ่าแสงจะแตกต่างกัน นะครับอย่างที่ย้ำกันนะครับว่าแบรนด์นี้เราไม่ได้จำหน่ายที่ร้านเรานะแต่ท่านเพื่อนมีอยากจะให้เราติดตั้งให้ก็ทักมานะครับทักทายกันมาเป็นสินค้าแบรนด์เราก็ค่อนข้างมั่นใจชุดอุปกรณ์สายไฟที่ลูกค้ามีมาสำหรับชุดนี้ถือเป็นมาตรฐานเลยทีเดียวก็เทียบเท่ากับดีนารี่นะครับแล้วก็เป็นไฟแบบมาตรฐาน โอเค ยก อ่า ดูที่เรียกว่าเป็นพระเอกของงานเลยก็คือชุดแหลกท้ายแหลกข้างในในตอนนี้ยังไม่ติดลูกค้ายังไม่ตัดสินใจที่จะติดกล่องนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปในอนาคตแหลกท้ายใช้เป็นแหลกศูนย์แท้ นะครับแบบนี้เลยหล่อๆเนียบๆสวยๆแบบนี้นะครับส่วนกระเป๋าข้างนะครับโจทย์ก็คือลูกค้ามีของเดิมนะครับที่เป็นของจากรถคันเก่านะครับตัวนี้เป็นงานของเฮปโก้นะครับเป็นกระเป๋าผ้าทรงแข็งเป็นกระเป๋าผ้าแข็งนะครับทรงแข็งนี่ฮะ ของเฮปโก้แอนด์เบเกอร์นะครับตัวเฮปโก้เนี่ยชุดล็อกของเขาจะเป็นชุดล็อกแบบนี้ครับนี่ ถ้าใครที่เคยใช้กระเป๋าข้างตระกูลรถ Honda จะสังเกตได้ว่าแหลกข้างของเขาเนี่ยจะประมาณนี้หน้าตาของเขา นี่ครับเป็นชุดยึด ให้เข้าเบ้ากับตัวกระเป๋า นี่ หลักการทำงานนะครับก็คือให้เดือยสลักนี้มันเข้าไปที่ ชุดล็อกสลักที่ตัวแหลกแล้วหมุนกุญแจเพื่อจะไขล็อกแต่เผอิญว่ากุญแจลูกค้าไม่ได้ทิ้งไว้ อ่าตัวนี้เราไม่ได้ขายนะเราไม่มีขายที่ร้านเราลูกค้ามีของตัวเองมา แล้วเอาให้เอาชุดกระเป๋าพร้อมกับชุดล็อกเนี่ยมาให้เราทำเป็นขายึดให้ให้เข้ากับตัวแหลกศูนย์แบบนี้ นี่เลยนะครับ สังเกตได้ว่าชุดแหลกข้างชุดนี้เนี่ยมันจะแนบกับตัวรถที่สุดนะครับถ้าเราเทียบแบบนี้ เราดูจากด้านหน้า นะครับ จะเห็นว่าตัวแหลกข้างเนี่ยตัวมันเองเฉพาะตัวมันเองเนี่ยไม่ออกมาเนี่ยไม่เกินไม่เกิน crash bar ด้วยซ้ำ นะครับไม่เกิน crash bar นะครับเลี้ยวรถแล้วสุดแล้วก็ไม่เกินแฮนด์ นะครับดูระยะแฮนด์ โอเค นะครับแน่นอนตามสไตล์ของ Panther เราจะทำตัวเป็น ชุดค้ำหลังนะครับป้องกันตัว rack ไม่ให้มันโค้ง ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การเดินทาง นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายมากให้เข้าเบ้าเขาเป็นลักษณะสไตล์เกือกม้า สวมเข้าปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วก็ไขกุญแจล็อกชึบอันนี้ออกเดินทางได้ โอเคอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครมีกระเป๋าข้างหรือกล่องข้างที่คิดว่าจะย้ายจากรถคันเก่าเอามาใส่รถคันใหม่แล้วไม่มีแร็คท้ายขายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับเรายินดีดูแลให้นะครับผมทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์สินค้าของลูกค้าด้วยนะครับผม สนนราคาทั้งเซ็ตทุกชิ้นที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้แยกเป็นรายละเอียดเป็นชิ้นต่อชิ้นเลยนะครับแล้วเราก็จะทำราคาเป็นเซ็ตรวมให้ด้วยว่าสำหรับคันนี้ใช้งบประมาณแต่งไปเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ